ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพรชัยแจ้งสว่างและทีมงานนะครับ คุณบุญทอมอลิกุลนะครับ เอ็ม สาม ของเรานะครับ ของบริษัท ไอ เอ ที ครับ วันนี้ผมพรชัยแจ้งสว่างและคุณเครือวันและก็คุณแม่ดอนนะครับแม่ดอนเพื่อนเกษตรนะครับ โนนละลายนะครับ ขึ้นมาสวนทุเรียนที่ตำบลตำบลลุง
เออตำบลลุง
ตำบลลุงนะครับ ที่บ้าน
หนองอุดม
หนองอุดมนะครับ บ้านหนองอุดมไอ้ปลูกกี่ปีแล้วครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ครับ เนี่ยเจ้าของสวนนะครับ
ปีสิบเดือน
ปีสิบเดือนนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ด
วันนี้วันที่สิบเอ็ดมิยอนะครับหกสี่นะครับ
มิถุนา
วันนี้เราได้นำสินค้ามาร์คหยวนนะครับ เพื่อมาแก้ระบบรากทุเรียนนะครับ ต้นนี้ต้นทุเรียนของท่านปลูกมาปีปีกว่าแล้วนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องไอ้ระบบรากนะครับ รากไม่เดินนะครับ เราเอามาร์คหยวนแล้วก็คูน่านะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตเร่งรากนะครับนะครับ ของบริษัท ไอ เอ ที วันนี้ก็ได้นำมาเสนอสินค้าให้กับเกษตรกรนะครับอ่านะครับเนี่ยครับเราจะทดลองสินค้าสามต้นนะครับ วันนี้โดยแม่ดอนสองห้องนะครับ แล้วก็ใช้มาร์คหยวนนะครับมาร์คหยวนแล้วก็คูน่านะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตเร่งรากฝอยนะครับ มาร์คเป็นขุมธาตุหรืออ่าเร่งรากการเจริญเติบโตนะครับ ได้ดีมากทีเดียวเลยนะครับสำหรับบริษัท ไอ เอ ที เรานะครับ วันนี้ก็แนะนำให้เกษตรกรใช้ทดลองดูนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อีก สิบห้า วันจะขึ้นมานะครับเนี่ยต้นต้นนี้คือขาดแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ ต้นทุเรียนปีกว่านะครับ ต้นนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นมาอีก สิบห้า วันจะมารายงานผลให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ